อำเภอประโคนชัยเดิม เรียกว่าเดิมคือเมืองตะลุง อยู่ที่บ้านตะลุงเก่า ตำบลโคกม้า แต่อพยพย้ายมาอยู่บริเวณเนินกลางทุ่งประโคนชัย และก่อตั้งเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นชัยภูมิเหมาะแก่การตั้งเมือง เมื่อในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เปลี่ยนเป็นอำเภอตะลุง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นอำเภอประโคนชัย มีอาณาเขตทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งสองหนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า คน ที่ตั้งอำเภอ อำเภอประโคนชัยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด อำเภอประโคนชัยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เกษตรกรส่วนใหญ่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการรวมตัวกัน ในรูปแบบการบริการจัดการด้านการเกษตร ในแบบของกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และชุมชนอย่างยั่งยืนและมั่นคง กลุ่มเกษตรกรในอำเภอประโคนชัยที่ประสบความสำเร็จ คือกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดสารพลังงานแสงอาทิตย์บ้านห้วยสะเหลา จัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีท้องที่ดำเนินกิจการ ตำบลหนองบอน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรดำเนินงานมาแล้วไม่น้อยกว่า แปด ปี ด้านการบริหารงานโดยคณะกรรมการ เก้า คน มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ กลุ่มเกษตรกรดำเนินงานด้านธุรกิจ สอง ด้านธุรกิจสินเชื่อ กลุ่มเกษตรกรจ่ายเงินให้กู้แก่สมาชิกจำนวน สามสิบเจ็ด ราย สามสิบเจ็ด สัญญา เป็นเงิน สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ ด้านให้บริการ กลุ่มเกษตรกรมีรายได้ค่าบริการน้ำจากสมาชิกจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย เป็นจำนวนเงิน สองหมื่นแปดพันแปดสิบ บาท ศูนย์ศูนย์ สตางค์ ทำให้สมาชิกได้ประโยชน์จากการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจ จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรได้น้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกร และส่งเสริมสมาชิกให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสอง เงื่อนไข ด้านความพอประมาณ กลุ่มเกษตรกรได้ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักไว้รับประทานเอง และหากผลิตมีจำนวนมากก็ขายให้พ่อค้าคนกลาง และส่งเสริมให้สมาชิกเลี้ยงสัตว์ด้วย เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ด้านความมีเหตุผล กลุ่มเกษตรกรได้ให้บริการสินเชื่อกับสมาชิกตามความจำเป็น และวัตถุประสงค์ของแต่ละคน ตามระเบียบของกลุ่มเกษตรกรให้สมาชิกใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ และได้มีการส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพเสริมโดยส่งเสริมให้สมาชิกผลิตปุ๋ยใช้เอง ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น และสมาชิกสามารถชำระหนี้เงินกู้ตามระยะเวลาที่กำหนดได้ ด้านภูมิคุ้มกัน กลุ่มเกษตรกรส่งเสริมให้สมาชิกมีการฝากและการออม โดยการจัดทำโครงการออมวันละบาท เงื่อนไขความรู้กลุ่มเกษตรกรได้ให้ความสำคัญมาก โดยการส่งเสริมให้คณะกรรมการเข้ารับการอบรมกับหน่วยงานราชการต่างๆ เงื่อนไขคุณธรรม จากการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกร ได้น้อมนำแนวความคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของตนเอง ซึ่งพึ่งพาตนเองได้ นำไปสู่ชุมชนสังคมเข้มแข็งการดำเนินงานทั้งหมดนี้ ดำเนินงานภายใต้ความพอประมาณ ความมีเหตุผลสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองตลอดจนการใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและสิ่งสำคัญ จะต้องมีสติปัญญาและความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิต